หลังแท่งนี้เป็น Final ครับ ถ้าดีดลงมาในโซนนี้พี่อัยกดเข้า order buy นะครับ
ไม่ได้สักคนเพราะกูเกิดมาจน
กราฟเกิด divergence ด้วยนะฮะ กราฟปรับลงก็จริงนะครับ
หากินบน
แต่ตอนนี้เกิด divergence นะครับสังเกต indicator นะฮะ
ทนที่คนบางนี้ไม่เข้าใจ ไอ้คำว่าอดตายความหมายมันเป็นอย่างไร ไม่มีแรงแต่ยังต้องสู้เพราะว่ากูไม่ใช่เด็กน้อยที่คอยให้พ่อแม่มาอุ้มเดิน
เอามาครับ ถ้าดีดลงมาพี่อัยมั่นใจนะครับว่า จะไม่ผ่านตำแหน่งนี้นะฮะ
เส้นทางชนชั้นแรงงานที่เผชิญทางที่เดินต้องเดิมพันด้วยชีวิต
แหมกดช้า
แต่กูไม่คิดที่จะกลัว
กะจะกดตั้งแต่เปิดแท่งนะครับ แท่ง The Final นะครับ เกิด Divergence พี่อัยกดเข้าออเดอร์ไปแล้วนะครับ
เคยน้อยเนื้อตามใจชีวิตที่ต้องใช้แค่เพียงเรี่ยวแรงค่าน้ำค่าไฟค่าข้าวมันก็แพงแต่ไม่ค่าแรง
เป็นออเดอร์ที่สี่ของวัน นะครับ Divergence บวกกับ
มันแสนจะ
The Final นะครับ สองแรงบวก
มันไม่พอใช้
นี่นะครับเกิด Divergence กับแนวรับทุกตำแหน่ง indicator ถึงนะครับ แต่กราฟยังอยู่บนนี้อยู่เลยนะครับ
แพ้
แล้วตรงนี้มีแนวส่งกราฟขึ้นนะครับ
สู้ดิ้นรนจนแทบขาดใจก็เพื่อวันใหม่
นี่นะครับใน The Final นี่พี่อัยสอนทั้ง อินดี้เข้ม แล้วก็สอนทั้ง The Final นะครับสองอย่างเลยเอามาใช้ร่วมกันนะครับ
หรือโดนเหยียดหยามก็ตามแต่ใจเขา
จะเพิ่มประสิทธิภาพใน การเข้าออเดอร์ได้
ไม่นาน
มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น
ขึ้นมาได้เหมือนเก่าทำอย่างเดิมตัวเรามันมีเท่านี้
นะครับ เรียบร้อยนะครับ อ่ะ
ท้อได้ไม่รู้กี่ครั้งแต่กู
ปิดบวกเกือบร้อยเหรียญแล้วนะครับ เช้าวันนี้ลากันเท่านี้ครับน้องสวัสดีครับผม
เกิดมาจน